คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายรุนแรงอาจไม่เหมาะสมอย่างแรงกับเยาวชนนะครับเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลดีๆนะครับ
Thy bravery is proved. No need for more proof.
ไม่รู้จะเล่นมันหรือเปล่า มันหยุดนานเกินนะครับวันหยุดนานเกินนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์ตั้งนานด้วยนะ โอ้แต่ให้เชิงเทียนมา2ไงก็หยิบ2เลยแล้วกันนะครับไม่ค่อยโลภเฮ้ยเอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นจับยังไงจับยังไงจับยังไงใจเย็นนะครับผมวิชาอันดับเชิงเทียนเนี่ยมันไม่มีธรรมดานะครับผมมันสามารถควงได้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้นะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาดิปากขาปากขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บจุ๊บควงเครื่องเยอะอาจารย์ใจเย็นใจเย็นเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใจเย็นปุ๊บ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 จุ๊บอะไรหลอกล่อก็เรียกหลอกล่อปุ๊บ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 ควงเนี่ยคนจุ๊บหลอกล่อหลอกล่อเอ้ยแบบนึงปุ๊บปุ๊บเอ้ยหลอกล่อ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 ไอ้เอาไม่มีมือควงแล้วกูไอ้แจ๊บแน่หลบก่อนล่อ เข้าไป
I got my plea,
ไม่ได้เปิด เกมมาจะเจอบอสไม่ได้ตามหมอก่อนแล้วกันนะครับผมไปกันต่อ
and thy daughters grant me leave to live.
บ้าเอ้ยเปิดเกมมาเราจะเจอบอสเรายังไม่ได้อุ่นเครื่องเลยเราไม่ได้เล่นนานนะครับผม เดินเข้ามาปุ๊บสายดาราไม่ได้เล่นนานแต่สายดาราได้แรงจัดจัดแรงจัดจัดสายดาราโอ้ยแตกโอเค เอาวอร์มเครื่องแล้ววอร์มเครื่องกันแค่นี้เฮ้ยอย่าเพิ่งยังวอร์มไม่เสร็จไอ้ยักษ์มาวอร์มเครื่องก่อนวอร์มเครื่องก่อนวอร์มเครื่องก่อนมาวอร์มเครื่องก่อนไปเจอบอสนะครับผมวอร์มเครื่องกับยักษ์ก่อนนะครับผม
Let me go hence unharmed.
เซ ยักษ์เซโดนเข้าไปหลายหมัดอะดิคือสับหลบสับสับโยกสับโยกสับโยกเตะขาสับโยกสับโยกเอาวอร์มเครื่องวอร์มเครื่องวอร์มเครื่องอ๋อวอร์มเครื่องได้เลยเดี๋ยววิชากระหังต้องชั้น4นะครับผมทำการลุกนั่งก่อนนะครับลุกนั่ง10 ครั้งนะครับผมฮึบ1ฮึบ2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ96 97 98 99 100นี่ครบ100 ครั้งแล้วฮะเสียงพี่หายเหรอเสียงหายพี่เสียงอะไรอะ เสียงอะไรหายนะครับผมการคอ เอ้การคอ เอ๊ะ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 เสียงหายป่ะครับผมได้ยินเสียงเปล่าได้ยินเสียงเปล่าเอ้ยได้ยินเสียงเปล่าได้ยินเสียงกันเปล่านะครับผมเอาว่ามาแล้ววอร์มเครื่องเรียบร้อยแล้วครับผมลุกฉันน่ะเหรอลุกนั่งวันละ100 ครั้งวิดพื้นวันละ100 ครั้งแล้วก็วิ่งวันละ10 กิโล squat วันละ100 ครั้งซิทอัพวันละ100 ครั้งอ่ะมันไม่ธรรมดาจนผมของฉันร่วงออกหมดหัวนี่แหละคือฉัน เอาดิ เอาดิเนี่ยคือฉันไงล่ะฉันนี่มันสุดยอดจริงๆเตะเจาะยาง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 เจาะยาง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 เอาดิมันต้องหักหมาเริ่มงอเริ่มงอเริ่มมีก้มหัวเริ่มก็เตะเจาะยาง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 แล้วอย่าจับแขนจับแขนกูเจาะยางกูเจาะอ๋ออย่าจับกูอย่าจับกูต่อยต่อยต่อยสะบัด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 อย่านะอย่านะอย่าจับนะเอ้ยเอ้ยโอ้โหเอ้ยมันมวยกับกระบาดละมวยกับเตะเจาะยางเจาะยางเจาะยางเจาะชัยเอาแล้วเราไม่เจาะยางเอ้ยเจาะยางเเจาะยางเจาะยางเจาะยางขาเจาะยางเอ้ยขาข้างเดียวเราต้องเล่นงานขามันข้างเดียวเอาวะไปจุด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 สำคัญจุดสำคัญเอาดิเจาะยางเอาวะดูท่าเตะด้วยกันตั้งการสูงตั้งการสูงเตะยางเจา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 ะยางเอาวะมีแตกมีแตกมีแตก มีแตกต้องมีคนแตกกูเดี๋ยวแหละแตกไอ้บ้าไอ้หลังแตกมาแล้วเอาเจาะยางเจาะยางอยู่เจาะยางอยู่ใจเย็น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 กันไว้กันไว้การอย่าตกการอย่าตกครูสอนมาการอย่าตกหนูการอย่าตกเจาะยางเอาดิหักหักเริ่มหักมาระหว่าง หลังมันกับหลังมันกับขากูเอาขาเฮ้ยขามันกับหลังกูใครจะหักก่อนกันเอาดิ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 มาต้องดูตะกัดด้วยดูตะกัดด้วยเอาว่ามีแตกมีแตกนะครับผมมีแตกเอาดิเอาเจ็บเจ็บเอาดิสะกิดแล้วเจ็บเจ็บเจ็บหมาเจ็บหมาเจ็บหมาเอาดิเจาะยางในเจาะยางในเจาะยางเอาดิเอาต่อยต่อยต่อต่อยต่อต่อยต่อไม่รอดแล้วนะมาเจาะยางในเจาะยางจนกว่าจะแตกเจาะยางเจาะไข่เจาะไข่เจาะไข่ไม่ถึงเจาะยางเจาะยางเจาะยางอย่ากันไว้กันไว้สวยลูกสวยเจาะยางเอาดิมันต้องมียางแตกแล้วเอาวะเอาวะกันสูงกันสูงแล้วครับเจาะยางเจาะยางทุกคนจำไว้นี่คือการต่อสู้นี่หักยางหักเอาดิเอาดิเด้งดึงดึงเด้งดึงดึงเด้งดึงดึงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเดินเข้าไปเดินเข้าไปโอ้โหกระโดดดึงดึงกระโดดดึงดึงจับขาข้างหนึ่งเหวี่ยงล้มลงเรียบร้อยหลังจากนั้นก็จับอีกครั้งหนึ่งบิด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 ขาบิดขาบิดขาบิดขาแล้วครับผมต้องจับนี่จับขานี่หักบิดบิดบิดเป็น360องศาบิดบิดโอ้โหบิดดูโอ้โหบิดเอาดิเอาดิเรียบร้อยนะครับเป็นการเจาะยางจับกดครับ1 2 3กรรมการว่าไงโอ้โหไม่ใช่มวยปั้มนะครับผมโอ้โหดูสภาพด้วยเฮ้ยเป็นไงเป็นไงนะครับผมนวดแผนไทยโบราณนะครับผมนวดแผนไทยโบราณไม่ธรรมดาเอาดิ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 เล่นเหรอเตะเจาะไข่เจาะไข่เอาดิเหยียบไข่เลยเหยียบไข่เหยียบไข่เลยเหยียบไข่เหยียบไข่นี่ขยี้ขยี้ขยี้ไข่ดิ ขยี้ตูดดิขยี้ตูดขยี้ตูดเอาดิหักก็เตะไข่ไข่แตกนะมึงไข่แตกนะมึงเอาดิเหยียบไข่เหยียบไข่เอาดิ ไม่มีวันลุกได้อีกนะครับผมเอาขาพาดบ่าเอาขาพาดไว้เอาขาพาดไว้ เรียบร้อยเรียบร้อยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแต่ตัวมันโตอยู่แล้วไม่ต้องเลี้ยงไปกันต่อนะครับผมเอาวะและนี่คือ fight ในการ warm up นะครับผมเป็น fight warm up นะครับผมต้องเข้าใจขอบคุณสำหรับใจส้มเฮ้ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียง Siri ไม่ทำงานอีกแล้วนะครับผมแหม พอบอกขอบคุณคน donate เนี่ย Siri ไม่ทำงานโอ้ยพอใจเย็น Siri ใจเย็นใจเย็น
555 สาวหน้า
อ๋อ สาวหน้าสาวหน้า Siri ว่าสาวหน้า
ขาหักแต่ไปกุมเป้า โหด
โหดไหมโหดไหม
ให้มันลุกมาอีกที
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอคุยเพื่อนรัก
มากันต่อไปกันต่อไปกันต่อนะครับผมอันนี้ มาได้เวลาที่จะเจอบอสแล้วนะครับผม
ตอนนี้ถ้าผมโดนส่งต่อมา
แหมใส่หมวกกันน็อกหลบหนึ่งจังหวะเป็นไงมาแล้วเราวอร์มมาแล้วนะครับผมเอาวะออกกำลังกายสักหน่อยออกกำลังกายสักหน่อยเดี๋ยวอาวุธที่คู่ควรอาวุธที่คู่ควรจะสู้กับมันแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมึงเจอกูเจาะยางวันนี้เจาะยางทั้งวันนะผม
เกมอะไรครับ เกม ครับ มาทัน
เจาะยาง24ชั่วโมงนะครับต้องเข้าใจนะครับไอ้นี่มันยางแข็งไอ้ยางตัวนี้มันแข็งต้องใช้นี่ ไม้แย่ยางมาหลบจังหวะนี้เจาะยางเจาะยางด้วยไม้เอ้ยอย่าจับอย่าจับเล่นจับอ่ะเล่นจับอ่ะอะไรอะไรฟันมาหนึ่งทีเจาะยาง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 เออเอาวะ หลบด้วยจังหวะเจาะยางเอ๊ะยางกูแตกยางกูแตกเดี๋ยวก่อนยางกูแตก ยางขาดเลยยางขาดเดี๋ยวแป๊บนึงเฮียเฮียเฮียยางขาดยางขาดโอ้ยางกู ยางกูดึงดึงดึงยางขาดยางขาดใจเย็น
เกมอะไรครับ
ยางขาดยางขาดเฮียเฮียต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยต่อยต่อย
อ้าวคนสวย
มันผ่ายางอ่ะมันผ่ายาง ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์โอ้เพลงโคตรเก่าเลยเฮียนะครับผมไปกันต่อ
ชื่อเกมอะไรครับ ลงไปนรก ไส้สวย
ไส้สวยด้วย
ท้องแข็งจะตายแล้วฮ่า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 
มีคน อยู่ๆก็มีคนชอบไส้นะครับมีคนชอบไส้นะครับผมไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ โอ้โหไม่เป็นไรเริ่มใหม่ไม่เป็นไรถือว่าเมื่อกี้เราเจอบอสเร็วไปนะครับยังไม่ได้
แตกเลย
warm up เลยนะครับขออนุญาตไป warm up ก่อนนะครับผมต้อง warm up ก่อนถึงเอาจริงได้นะครับผมใครที่รอวิชากระหังรอแป๊บหนึ่งนะครับกระหังอาวุธกระหังอยู่ชั้น4นะครับผมอยู่ชั้น4นะครับผมชั้น1ชั้น2ชั้น3ยังไม่มีกระหังนะครับผมไม่เป็นไรเรามีนี่เงี้ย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 ดูขาด้วยดูขาเงี้ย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 สตาร์ทเครื่องครับสตาร์ทเครื่องครับเตรียมตัวแล้ว
ได้สวย เกมอะไรครับ เกมอะไรครับ
เงี้
เราเอามีดจ้วง
ยหัวมองไปเลยหัวมองไปดิ เงี้ยหัวมองไปดิเอาดิหัววะ
ปราณนำ
แงนหัวมอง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 ไปดิ ไม่ล้มไม่ล้มไปก่อนไปกูโดนอะไรวะกูโดนอะไรวะทำไมกูเซวะอ๋อมึนเอาหัวไปชนมันมึนหัวไปชนมันแล้วมึนเดี๋ยวแป๊บนึงวิ่งเรียกสติเขาเรียกวิ่งเรียกสติวิ่งเรียกสติแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงวิ่งเรียกสติมึงเตรียมตัวเตรียมตัว
ขอหน้าแก
หัวมองอย่านี่ไงล่ะโอ้ยหยิกจมูกโอ้โหหยิกจมูกกูมึงมาวิชา headbutt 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 เอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยหยิกหัวโอ้โหขนาดเส้นผมไม่มีไปยังหยิกหัวอย่า หยิกเลยเอาดิเฮ้ยเอาดิ เอาดิขอบคุณสำหรับพูดนะครับผมเฮ้ยเอาดิหัวมองอุ้ยหัวมองปากแตกเอาดิอย่าเอาดิหัวมอง หัวมอง หัวแตกหัวแตกมงแล้วมันแตกหมุนแล้วมันเซเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอาว่ะ วิชา headbutt หลวงพ่อสลินสอนมา headbutt เอาดิ headbutt โดนไปหมัดเมื่อกี้หนักเหมือนกันนะหนักเหมือนกันนะหนักเหมือนกันนะจ่อยางนะกูจ่อยางตั้งการแล้วกูเริ่มตั้งการแล้วกูต้องเริ่มตั้งการแล้วใจเย็นใจเย็นตั้งการก่อนตั้งการก่อน headbutt headbutt ต่อยลำตัวลำตัวลำตัวต่อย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 ลำตัวตู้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 เตะตู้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 จับจับจับต่อยต่อยเอ้ยเอ้ยมีเซเล็กน้อยไม่เป็นไรเล็กน้อยไม่เป็นไรซัดได้ซัดได้ซัดต่อเตะไข่จับเอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นต่อยดิต่อยกันต่อยกันต่อยเข้าหน้าสองหมัดเป็นไงเป็นไงแตกเป็นไงปากแตกใช่ไหมปากแตกแล้วยอมไหมไม่ยอมไซดารานะอันนี้ยอมไหม
ไป กัดสนุกมาก ต่อ
ยอม
เป็นมวย
เออวะเฮ้ย
เหมือนเด็กตีกัน
มึงจะยอมอุ้ยทำไมกูหน้าเล็กกว่ามันวะเฮ้ยมึงยอมไหมเฮ้ยเฮ้ยยอมไหมไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอได้ไม่ยอมกู headbutt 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 แม่งเลย headbutt headbutt แม่งเลยเอาดิอย่า headbutt เอาดิ headbutt เอาดิอย่า headbutt เอาดิต่อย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 เอาดิยอมยอมยังยอมยังไม่ยอมกูต่อยนะกูต่อยนะกูต่อยนะจะเอาไงเอาไงไม่ยอมต่อยนะเอาไง
คนชนะของ ชื่อเกมอะไรครับ
เอาไงหยิกหยิกนี่หยิกหัวไหล่หยิกหัวไหล่หยิกหยิกขันสะบัดหยิกแล้วสะบัดหยิกแล้วสะบัดหยิกแล้วสะบัดเป็นไง
มวยหรือไม้ครับ
ยอมโดนหยิกแล้วยอมไอ้สับ หยิกแล้วยอมเตะไข่อีกทีนึง
ปากคอ
มึง
เป็นมวย
หยิกจมูกก็หยิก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 
@smart_16 สวัสดีครับ
ต่อยหยิกหยิกจะหยิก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 เจอ มึงยอมไหมยอมไหมมึงยอมมึงยอมไหมยอมไหม
ก็มา
อะไรหยิกหัวสะบัดนะสะบัดนี่นี่ขยักหัว
หมัด ค่ะ ล็อกคอครับ
เฮ้ยเหนื่อยแป๊บนึงเหนื่อยแป๊บนึงกูจับก่อนกูจับก่อน ลงมาลงมา ขยำหัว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 มัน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 เอาดิเตะเลยมันไส้มันไส้มันไส้
เยี่ยมแหลก โจลี่วู เก่งจัดเลยครับหญิงแล้วสะบัด 5,559 โบกไม้ โหชิมาก
เป็นไงเอาจริงนะผมเอาจริงนะ
ซ้ำเลย
เป็นการ warm up ก่อนเจอบอสนะครับมาเข้ามาตั้งการก่อนอมนะโมนะโมเนียวเนิบของมีครูเงี้ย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  headbutt โอ้ยโอ้ยยิงจมูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะ headbutt โดนยิงจมูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่มันลายนี่มันลายยิงจมูกกู
จอย ชื่อเกมอะไร
มันเอาเรื่องไว้ไอ้นี่มันเอาเรื่องไว้เอาเรื่องไว้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเจอสายดาราซับซับซับสายดาราอุ้ยสายไม่โดนสายไม่โดนต่อยต่อยเอาดิ
จิกเป็นไก่เลย หัวหน่อยครับ เตะ เอาให้หน้าแหก
สายดารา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 อะไรจับขวาละตีขวาละตีขวาละตีสายดาราสายดาราขวาละตีขวาละตีขวาละตีกอดคอ
ซ้าย ชื่อเกมอะไร
ขวากอดคอหยิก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 หัวตบอะไรตบหัวตบหัวนะตบหัวดิเอาดิยังไม่ล้มล้มแล้ว
เปกาซัสมาแทน
ล้มแล้วจับขาบิดบิดบิดจับขาบิดบิดเอาดิเอาดิบิดเอาดิบิดขาบิดขาโหดโหดบิดขาบิดขาเตะบิดขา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 เอาดิกูเอาจับอ่ะกูจับโหดหมดอะนะครับผม
ขวาทางเย็นหน่อยครับ ซ้ายจึงต่อยแต่เท้า ซ้ายดารา
เดี๋ยวจับขาล่างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดาลาก
มาวิ่งเข้าไปใส่จับวิ่งครับหัว
ช้อนหน้า
headbutt จับไข่เอาวะแล้วก็
ลาก
headbutt จับไข่อีกทีเอาดิหยิกไข่ต่อยหน้าจังหวะนี้วง headbutt headbutt จับแขนจับแขนเวียง
เอา 5,500 55
เวียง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 วิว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 ติ้ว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 เตะจับเอ้ยเอ้ยอะไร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 เฮ้ย
นวดแผนโบราณ
headbutt headbutt แล้วจับขาจับขาเอ้ยเอ้ยจับขาจับขาลากจับขาลากเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขาลาก
เฮ้ยจับใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอ้ยจับต่อยจับต่อยมาโดน headbutt ไปปากแตกเดี๋ยวกูวิ่งตั้งหลักก่อนวิ่งตั้งหลักก่อน
โดดกาดหู
headbutt ยาเอาวะเฮ้ยอะไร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 
เก่ง ไซตามะต่อย
headbutt เอ้ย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 หยิกหัวหยิกหัวหยิกหัวนมหยิกหัวนมต่อยหยิกหัวนมต่อยหยิกหัวนมต่อยเอาดิยกมือยกมือยังไม่ล้มยังล้มล้มยังแต่แต่แต่โอ้โหเต้นรำกันเฉยเลยแต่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 
555 ช้อนหน้า หน้าบอหกเลยพี่
แต่แต่แต่เอาโหเอาว่ะเต้นรำเต้นรำเต้นรำนะครับอีกมือนึงหยิกหัวนมอีกหนึ่งมือจับมือนะครับผมเอาว่ะมาต่อไปกูเจอบอสแล้วนี่ว่ะ
จับลาก ช้อนหน้า
เจอบอสแล้วนี่ว่ะเตะไข่ซ้อมเจอบอสก่อนซ้อมเจอบอสก่อนมาซ้อมเจอบอสก่อน
เข้าครับ ให้เล่นเกมอะไร
บอสต้องเจอหมัดนี้บอสต้องเจอหมัดนี้บอสต้องเจอหมัดนี้เอาว่าซ้อมเจอบอสครับซ้อมเจอบอสขอบคุณสำหรับแมวเหมียวสติกเกอร์หัวใจด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับผม
เข้ามารัวๆเลย 5,555 ดาวดาวดาว
เอาว่า ทักษะมือขั้นสูงของผมอะ
หักมือให้ดูหน่อย
ฮะหักมือให้หน่อยได้เลยไอตัวนี้ต้องโดนหักมือนะครับผมเดี๋ยวก็หลบจังหวะนี้จับแขนจับแขนต่อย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 จับเอาดิเอาดิหักมือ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 ให้ดูหน่อยหักมือหน่อยจับตีเข่านะจับยังตีอยากกระชากกระชากกระชากลงมากระชาก
สอนยาก่อน ไปอาบน้ำ
กระชากกระชากจับแขนจับแขนหักหักเอาว่าจับหักมือจับต่อยหน้าจับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหมันหยิบขวานอีกแล้วเตะขาเตะขาเตะไข่เตะขาเตะขาเอ้ยโอ้โหบาดเจ็บบาดเจ็บบาดเจ็บไม่ได้ไม่เกไม่เกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหยิบวับหลบจังหวะนี้หยิบถุงมือหยิบถุงมือมาขวานกับถุงมือหลบขวาซ้ายหักมือหักหักหักมือหักตีขาตีแขนตีแขนตีแขนเอ้ยอันตรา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 ยมามึงเข้ามาใส่หมวกแล้วไงอะใส่หมวกแล้วเจ๋งเหรอ
เอ ขวา
ตีแขนเอาดิตีแขนตีแขนแล้วเอาปึ๊บตีแขนตีแขนตีแขนซ้ายเอาดิ
ซ้ายละ
มาสายแตกแน่มึงสายแตกแน่มึงไอ้จะนะมาฟันมาฟันมาจังหวะนี้มีหลบจังหวะนี้มีหลบง้างปึ๊บหลบปั๊บเฮ้ยจะตีก่อนเลยตีก่อนเลยไม่ง้างเหรอตีอีกทีเอาดิเอาดิไม่ง้างเอาดิเอาดิรีเซฟตีตีสี่ข้างเอาแขนหลบตีสี่ข้างตีเอาปัดปัดได้ตีแขนตีแขน ตีแขนซ้ายตีแขนซ้ายหักมีหักตีหัวนมหนูนมแตกเอาดิยอมยอมตีเอาดิเอาดิเรียบร้อยตีแขนเขาให้หักมือเขาให้หักมือตีแขนเขาให้หักมือ แขนห้อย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 เหรอ แขนห้อยเอาขวาเอาว่ะแขนห้อยเอาดิตีแขนแตกเอาดิตีแขนแตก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 เอาดิไหนดูดิจับมือขึ้นมา หยิกตูดหยิกตูดไหนดูดิหยิกเอ้ยเอามือให้เขาดูดิ เอามือให้ขั้นขุนนางเหล่าทหารเขาดูหน่อยเอ้ยเอาดูห้อยแล้วดองแดงดองแดงแล้ว เอ้ยเอ้ยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องหุบปาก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  หุบปาก หุบปากหุบปากโหดจัดเลยล่วงไปแล้วเป็นไงเป็นไงเอาดิเอาดิ
ดาวดาว ขวาน
ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับผมโห3ดอกเลยนะครับผมหลายดอกหลายดอก
เอาขวาน
ขอหลายๆดอกครับผมชอบหลายๆดอกนะครับผม
โหดมาก555
ได้เลยเดี๋ยวจัดขวานให้คมๆนะครับมาโหดแล้วรอบนี้มาโหดนะครับผมมาโหดบอกให้เลยนะครับผมไปต่อไปต่อ
ขวานนี้ เหลี่ยมเหลือ โหดมาก
ขอบคุณสำหรับกุหลาบหลายๆดอกนะครับผมโอ้โหจัดให้หลายๆดอกขอบคุณครับผม
ดาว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 
มา เอาขวานมาท้าขวานขวานใครตึงกว่ากันล่ะขวานใครตึงกว่ากันขวานใครตึงกว่ากันขวานใครตึงกว่ากันว่าไงโอ้โหไปกันต่อวะบันเสียนบันเสียนเอาวะเอาวะขอบคุณสำหรับกุหลาบหลายๆดอกนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม ไปกันต่อ
โจโจ้
มาเข้ามาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะจังหวะนี้หลบจังหวะนี้สับเขาให้เอาดิใครอยากได้แขนใครอยากได้แขนทิ้งไปเอาว่า เอาว่ามาเอาดิเอ้ย เวียงเวียง
ชื่อเกมอะไร เอาแขนมาตี
เวียงไปเวียงไปเอาดิ ช้อนแกงอย่ามาเลียนแบบอย่ามาเลียนแบบไม่เจ๋งจริงอย่าฟาดนะครับผมไม่เจ๋งเช้าผมอย่าอมของผมนะครับผมมานะครับผมโอ้ยโดนัทขอบคุณครับขอบคุณสำหรับโดนัทเอาอีกมา
ฟาดด้วยแจน
เอามาเอามา
โรคจิตจัดชอบภาค
เอาแขนเอาแขนมาเอาแขนมาไม่มีแขนให้เลยเฮ้ยสับไปละเอียดงี้ต้องสับละเอียดสับละเอียดเอาว่าสับละเอียดดึงไม่ออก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 โอ้ยช่างมันเถอะ
แอมครับ เข้าข่ายโรคจิตรัวนะ
นะครับไปกันต่อไปกันต่อ นะครับผม
เกมไรพี่
เกม Half Sword Demo ครับซอส Half Sword ครับอะไรเข้ามาสับอย่างนี้สับหัวสับหัว slow motion mode สับ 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 สับโอ้ยมีขวานกระจายมีขวานกระจายเอาไงไม่กลัวเหรอจังหวะนี้ไม่กลัวออกมันไม่กลัวเพราะขวานกูติดไงขวานกูติดกระโปงเอ้ยดึงไม่ออกดึงไม่ออกดึงออกแล้วมา slow motion mode
ครับ
ตีหัวแตก ตีสี่ข้างแตกเอาไงต่อ สับ
อ่อนจังค่ะ
สับเอ้ยติดแล้วหนึ่งสับ
ดาบ
อุ้ยดูเดือดดูเดือด ดูเดือดจริงๆดูเดือดจริงๆให้ตายเถอะนะครับผมโอ้โห ไปกันต่อไปกันต่อ เอาเรื่องเอาเรื่อง เล่นกับบอทครับเล่นกับบอทนะครับผม มาบอสเหรอ บอสเหรอกันจังหวะนี้กันเป็นไงกันได้จะมาตัดคอกู
โรครักจากที่เจ้าภาพ
กันอะไรอะไรอะไรจังหวะนี้กันได้คนกันเอ้ยกัน โอ้โหแม่งเอ้ย กันเรากันคอได้ไม่ได้กันเอวไง
พูดทำไมภาพติดตา
<laughs>
เล่นกับบอทหรือกับคนครับ
โอ้ยบอทครับบอทครับ
เอาขาฟาด
โอ้ พอแล้วพอแล้ว
โหลดในไหน
อย่าโหดเกินไปอย่าโหดเกินไปทุกคนอย่าโหดเกินไป
ชื่อเกมว่าอะไรนะครับพี่
นะครับผมชื่อเกมโอ้โหใครไม่เห็นชื่อเกมมั่งครับผม
ครึ่งตัว
ใครไม่เห็นชื่อเกมมั่งนะครับผม
ทุลักทุเลเกมมิ่ง
<laughs>
ผมเล่นในโทรศัพท์ได้ไหมครับ
ไปกันต่อในโทรศัพท์มีเกมคล้ายๆกันนะผมพยายามโหลดมาเล่นแล้วนะครับผม
แอดครับขีดล่าง 16ครับ
ชื่อเกม Half Bone Half Bone นะครับผมลองไปดู
จับขาลากให้ดูหน่อย
นะครับผมเอาว่า
ดา
เอาว่าอาวุธต้อง
จับขาลากให้ดูหน่อย
อาวุธคลาไอ้ย เขาจะ
ใช่ขวาลงสู้
ได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เล่นได้ไหม
เดี๋ยวจะให้หลานรักเดี๋ยวจะให้หลานรัก
เล่นในโทรศัพท์ได้ไหม
จ่ายให้หลานรักนะครับผมเอาว่าปักไปแล้วนะครับเรียบร้อยขาดนะครับผมจับขาลากนะครับผม จับขาลากเอาไปซะแล้วตายซะแล้วนะครับไม่เป็นไรมันเอาขวานเราไปเรามี pickaxe ก็ได้นะครับผมเอาว่า วิชาไมค์ครับที่ร่ำเรียนมาเฮ้ยอะไร วิชาไมค์ครับฟาดหน้า pickaxe ใช้ pickaxe วิชาไมค์ครับฟาดหน้าอุ้ยปักคอเลยเหรอ เชี่ย pickaxe เข้าคอเลยอะโคตรโหดอะ pickaxe อะ ทุกคน pickaxe โหดมาก ให้ตายเถอะโหดอะไรขนาดนี้เนี่ย นะครับผมไปกันต่อ บอสเหรอบอสเหรออยากเห็น pickaxe เข้าคออีกไหมอะ pickaxe นะครับผมโหแล้วมันใหญ่ขนาดนี้เข้าคอไปได้ยังไงวะไปกันต่อ หน้าปกเป็นยังไง
หน้าปกเป็นยังไงครับ
มีคนถามหน้าปกด้วยเฮ้ยกันจังหวะนี้ pickaxe เข้าคอนะ pick
เจ้าภาพ 550
อะไรอะไร มาไม่ตายไม่ตายเอาดิพี่ถึงน้องหลบจังหวะนี้ตีล่ะ pickaxe ปักเข้าไปใจเย็นเหรอวะเฮ้ย pickaxe ปักเข้าไปอีกแล้วอุ้ยอุ้ย pickaxe ปักเข้าไปอุ้ยถ่ายรูปไม่ทันอุ้ย pickaxe โหดมากโหดมากหรือมากที่สุดเลยอุ้ย pickaxe ก็โหดเหมือนกันนะแสดงว่ามีด้านคมอยู่นะ เอาว่ะ เอาเรื่องนะครับขอบคุณสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ โอ้โห โอ้ยสุดยอดสุดยอดไปกันต่อไปกันต่อ เอ้ยลองเล่น pickaxe มั่งดีกว่า
ตัดคอให้ดูหน่อยพี่
ได้เลยน้องตัดคอเลยเห รอ
What gain is there in bloodshed?
นิกกี้ว่าไง
นิกกี้
เต้นรำให้ดูหน่อยได้แต่เต้นแทนนะครับผม
เต้นรำให้ดูหน่อย
มาจังหวะนี้ต้องเล็งดีๆ slow motion mode
เกมครับ
ขอคอคมคมเฮ้ยไม่โดนไม่โดน
พี่บัง ถ่ายเลย
slow motion mode โอ้ยมันเอาคอกูหักเลยคอกูช้ำเอาว่าคอแข็งคอแข็งรอบจังหวะนี้ตัดคอตัดคอใจเย็นใจเย็นใจเย็นโดนแขนเดี๋ยวฟันคอก่อน
ไอ้ขุยไทยบางนา
ฟันคอประมาณนี้ฟันนี้มันเนี้ยฟันคอเดี๋ยวก่อนเล็งคอกูหัดเล็งคอก่อน
เอาชื่อนิกกี้หรอ
เล็งคอเล็งคอเวียง
ต้องเปิดเพลงบางระจันด้วยครับ
เวียง เวียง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 คอเข้าหัว
หนังสัตว์
เวียงคอเข้าหัวแตกโอ้โห
แขนขาดหน่อย
เอ้ยไปกันต่อไปกันต่อ
เอาคอ เขาติดพี่ 555
Ere it be too late.
แต่ว่ามันโดนด้ามมันโดนด้ามขวานไงนะครับผมเฮ้ยคอโอ้ย
เดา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  ผมชอบพี่ตอนที่ต่อยแล้ว
คอมาเอามือไปก่อนเอามือไปก่อน เอามือไปก่อน จากนั้นก็เอาคอมาลงไปนอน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 นี่ไงล่ะแลมเต็มโอ้ เวียงทิ้งเอามา ใครอยากได้ใครอยากได้อันนี้ใครอยากได้
หน่อยพี่
ใครอยากได้ใครอยากได้อ่ะหนึ่งสองสาม
พี่ขอตลกตลกหน่อย
รับไปรับไปรับไป ว้า ว้า
เตะไข่ให้ดูหน่อยครับ
ว้า ชั่วร้ายชั่วร้ายจะจัดนะครับผมได้เลยได้เลยมาตัดก่อนอันดับแรกตัดก่อน
งาม ผมขอ
ตัดก่อนตัดก่อนเตะตัดตอน
ตลกตลกหน่อย
ตัด ตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อนมาว่าเกมมันโหดน้องใครที่มีความเมตตาสูงโปรดอย่าดูอย่าดูเรียบร้อยเจาะกระบาลไปกันต่อ
เตะเลยเหรอ เกมโรคจิตจัด
คนเวียดนามเหรอ
หน่อย
คนเวียดนามไม่โง่อย่างเงี้ยเนาะนะครับอย่าดูอย่าดูทุกคนสำหรับคนที่มีภาวะจิตตกหรือจิตเวชต่ำนะครับผมไปหาหมอจิตเวชก่อนนะครับก่อนจะมาดูไลฟ์พี่นะครับผม
ครับ คนเวียดนาม
พูด เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรมีหมอจิตเวชคอยแนะนำนะครับผมเอาว่าไปกันต่อไปกัน
คลิปเสียงงาม
Let us shapen our swords in honor
ต่อ
กลางสมอ
another.
มา
รุ่นทรงโจรด้วยครับ
เมตตาระยะยาวอย่าสลบฉันหมด
เมตตาเป็นชื่อก็พอ
เอ้ยจะจังหวะนี้จะเอ้ยโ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 อ้ยขยี้ขยี้ขยี้จุบเอ้ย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 
รายงานแล้วครับ พี่เป็นคนเวียดนามเหรอ
เฮ้ยกัดกัดเอ้ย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 อะไรมาติดละโอ้ยมันติดอะไรวะ
แผนไปแล้ว
มันติดอะไรขวานติดหลังเหรอบิดไม่ออกดึงไม่ออก
เดาเดาเดา
เอาไงเอาไงเตะก็ได้เตะก็ได้เตะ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 ขาเตะขาเตะขาเตะเตะขาเตะตัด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 ขาเตะขาเตะขาก็ได้เตะ
เล่นยังไงครับ เล่นหนังบางระจันให้ดูหน่อย เล่นไม่ได้ครับ
เตะรัวๆเตะรัวๆเตะรัวๆจับติดติดเตะเอาอะล็อกมันล็อกมันไม่ให้วงในเข้าวงในอย่างเดียวตีเข่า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 เอาดิตีเข่า
มาแล้ว 55 เล่นแบบบางระจันให้ดูหน่อย
ตีเข่าใจเย็นจูบ ใส่คอมันใส่จูบคอมันจูดดูดคอมันดูดคอมันเกชัดๆดูดคอมันเอาเข้าข้างหลังได้แล้วมึงเข้าข้างหลังได้แล้วมึงเตรียมตัวเอ้ยอย่าเอ้ยโอ้ยมัวแต่พูดเดี๋ยวพูดเกินนั้นเข้าข้างหลังเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกูอย่าให้กูเข้าข้างหลังได้นะมึงวิชาเกเท่านั้นจูบคอดูดคอดูดดื่มดูดดื่มเกเท่านั้นเกเท่านั้นอย่าขยี้ขยี้ขยี้
เดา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  กินยาซะหน่อย ไม่แตก
เอาอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดต่อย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 จับจับได้เวลาที่เกทำงานมานี่เข้ามุมเข้ามุมอย่าละไดก้าอย่างเดียวอย่าละไดก้าอย่างเดียวเอ้ยเอ้ยใจเย็นเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปออกไปเอ้ยสู้ไม่ได้แล้วสู้ไม่ได้แล้วอ้อยหลับสลับปั๊บหลับหลับหลับยังไม่ตาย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 เกือบหลับเกือบหลับเกือบหลับอีกนิดเดียวก็จะหลับแต่ยังไม่หลับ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 ใช่ไหมยังไม่หลับก็มีสติกระตื่นมาหน่อยเพราะคุณยังไม่หลับยังไม่หลับยังไม่หลับไม่นอนกันอีกเหรอเฮ้ยจะหลบจังหวะนี้หลบลุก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 ยังไม่หลับยังไม่หลับจับเอ้ยจับไว้ได้จับไว้ได้ต่อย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 ยังไม่หลับเว้ยยังไม่หลับยังไม่หลับต่อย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 เอาวะ
รอ ได้ เอ เอ ตังไหมครับ
ต่อย โดนปักแขนปักแขนโอ๊ยปักแขนปักแขนยังไม่หลับโอ๊ยปักตัวโอ้ยเย้ยหลับเถอะไอสัตว์
เสียตังค์ไหมพี่
เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้แต่ก็กลับมาหลับนะครับผมโอ้โหไปกันต่อไปกันต่อ
หลับแต่กลับมาได้
โอ้ยเหนื่อยใจกับตัวเองว่ะโอ้ยเฮ้ยอาวุธอันใหม่มา
โชด้าโชด้าโชด้า
บอสอยู่ไหนบอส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 ไหนแทงเข้าไปที่ขานี่ตบหน้าแทงเข้าไปอีกอะไรคุมาต่อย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 หมัดไว้น้ำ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 ไว้น้ำอย่างเดียวไว้น้ำใส่หน้าไว้น้ำใส่หน้าไว้น้ำไว้น้ำใส่หน้าไว้น้ำใส่หน้าขยี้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 ไปหน้าขยี้ต่อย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 
แอดไม่รู้ตัว demo
ต่อยต่อยต่อยมันต่อยมันต่อยมันเอาดิเอาให้ตาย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 
บอนไซ
เอาให้ตาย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 เอาสิเอาสิล่วงไปดิล่วงไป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 สิล่วงไม่ตายไม่ตายสักทีไม่ตายไม่ตูไม่ตายเลี้ยงไม่โตเลี้ยงไม่โตเลี้ยงไม่ต้องโต
เอาหน่อยหน่อย ร้อยดอก 5,550,000 ครับ
ตายซะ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 ล่วงยังล่วงยังล่ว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 งจ้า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 
ดาว
ตายยากตายเย็นได้ตายเถอะ มาหมัดงอแงมึงเจอหมัดงอแงมาวิชาไม้มามีใครกูฟาดหัวอีกไหม อาวุธอะไรกางเกงใส่กางเกงก่อนโมเดลใส่แพมเพิร์สเอ้ยฝาลงเกะกะจริงๆเจอเฮ้ยหมวกใส่หมวกหน่อยใส่หมวกก่อน มาบอสก็บอสเถอะบอสก็บอสเถอะนะครับผมอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ตีแขนหักหมดอะมาอาวุธเนี่ย ตีแขนหักตีแขนหักตีแขนหักมาแล้วปรากฏตัวใจเย็นหลบจังหวะตีแขนตี ตีแขนหักตีแขนหักตีตีตีหัวตีตีตีแขนหักตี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 อย่างเดียวตีอย่างเดียวตีตีอย่างเดียวอย่าเพิ่งยอมแพ้ตีก่อนกูขอตีก่อนโอ้โห แม่งเอ้ย ยังตีไม่สะใจเลย ไปกันต่อไปกันต่ออ้าวหลุดเลยเกมหลุดอันนี้ หลุดเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยาก donate นะครับสามารถแบบสนับสนุนน่านอนเล่นเกมกันหน่อยนะครับสนับสนุนผู้ชายคนนี้ได้ไหมครับนะครับนะไปกันต่อ แล้วพบกันใหม่ลัคกี้ครับทุกคนสวัสดีครับผมคนที่ donate มานะครับคุณอัศจรรย์คุณหมูหยองหมูหยองคุณพีพีคุณโอ้โหขอบคุณมากนะครับ20 บาท30 บาทก็เป็นกำลังใจให้กับผมที่ไลฟ์ต่อไปได้นะครับขอบคุณมากคุณทรงคุณดูฮีเฮ้ยคุณชื่อแปลกๆนั่นแหละรองเท้าแตะซุ่มยิงเอ้ยมีดูเพิ่มเติมด้วยเว้ยโอเคอ๋อชื่อยาวชื่อยาวนะครับผมขอบทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับขอบทุกคนมากครับที่ผ่านมาครับขอบคุณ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 ครับครับครับไปกันต่อ